ทุกคนเคยมีความสงสัยไหมครับว่าจริงๆแล้วคนบ้าหรือคนที่สติไม่ดีเนี่ยเขามีความคิดในสมองเนี่ยเป็นยังไงน่ากลัวไหมแตกต่างจากคนปกติไหม คือถ้ามองกันตามกลไกทางการแพทย์หรือชีววิทยาเนี่ย ความบ้าหรือจิตไม่ปกติเนี่ยมันก็เกิดจากสารเคมีในสมองครับที่ตัวหนึ่งมันอาจจะมากไปหรือน้อยไป แต่ถ้าเกิดเอาแบบง่ายๆนะครับที่เราเจอเจอกันทั่วไปเนี่ยผมว่าคนบ้าก็คือคนปกตินะครับเพียงแต่ว่า จุดโหว่ของความคิดบางอย่างหรือการใช้เหตุผลของเขาบางอย่างเนี่ยมันผิดมนุษย์มนาทั่วไปครับ จุดโหว่หรือความผิดปกติของความคิดคือยังไงครับสมมุตินะครับมี คนคนหนึ่งเนี่ยเป็นคนสติไม่ดีไปทำร้ายคนบนรถเมล์ เวลาเรานั่งคุยกับเขาเนี่ยสิ่งที่เราจะได้รับคำตอบจากเขาคือเขาก็จะบอกว่าเขาถูกคนอื่นเนี่ย มองแบบดูถูก หรือว่าด่าทอเขาก็เลยต้องทำร้ายนะครับเป็นการเรียกความยุติธรรมให้ตัวเอง ซึ่งฟังดูมันอาจจะสมเหตุสมผลนะครับแต่พอเรา ถามไล่ย้อนเวลากลับไปเรื่อยๆเนี่ยว่าเฮ้ยทำไมถึงทำแล้วเรื่องราวมาจากไหนหลายๆคนเลือกที่จะไม่ตอบนะครับ หรือหลายๆคนก็เลือกที่จะให้คำตอบไปในแนวทางที่ตัวเองต้องการเช่นอาจจะบอกว่าก็ไปนั่งใกล้คนคนนึงแล้วเนี่ยชวนเขาคุยเขาก็ไม่คุยเขาเดินหนีผมก็ไม่พอใจสิก็เลยพูดตะโกนเสียงดังนึกว่าเขาไม่ได้ยิน นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องราวมันอาจจะเป็นในประเด็นที่ว่าเออ กลิ่นตัวเขาอ่ะมันแรงมากๆเลยไปนั่งใกล้ใครใครมันก็ไม่อยากคุยด้วยแล้วครับถูกไหม ซึ่งโดยปกติแล้วเรื่องราวมันก็จะประมาณนี้นะครับ แต่วันหนึ่งเนี่ยผมก็ได้ไปเจอคุณลุงคนหนึ่งที่ ทำให้เราเริ่มตั้งคำถามว่าจริงๆแล้วเนี่ย นอกจากเหตุผลที่มันผิดปกติไปแล้วเนี่ยคนบ้าหรือว่าคนสติไม่ดีเนี่ยยังเป็นคนที่น่าสงสารอีกด้วยนะครับ เรื่องราวมันเริ่มขึ้นเมื่อคุณลุงคนหนึ่งเนี่ยเขามาปรึกษาเกี่ยวกับการไม่ได้รับความเป็นธรรมในการวินิจฉัยทางการแพทย์จากหมอจิตเวชคนหนึ่งนะครับโดยเน้นนะครับว่าสิ่งที่ผมจะเล่าต่อไปนี้จะเป็นสิ่งที่ออกมาจากความคิดของคุณลุงเล่าให้ผมฟังเขาบอกคุณลุงเนี่ยบอกผมว่าคุณหมอคนนี้ ร่วมมือกับผู้นำชุมชนเนี่ยไปบุกบ้านของแกนะครับแล้วก็ ไม่ได้ตรวจสอบอะไรแกเลยนะครับแล้วก็เลยกล่าวหาแกเลยว่าแกเนี่ยเป็นจิตเวช หลังจากนั้นคุณลุงเขาก็เลยใช้ความกล้าหาญนะครับไป ทวงถามความถูกต้องกับคุณหมอคนนี้คุณลุงทำคุณลุงก็บอกว่าคุณลุงทำบ่อยมากๆจนในที่สุดคุณหมอคนนี้ยอมขอโทษคุณลุงนะครับแล้วก็มีหนังสือเขียนขอโทษขึ้นมาผมก็เห็นนะครับให้ดูจริงๆเลย แต่สิ่งที่คุณลุงไม่พอใจแล้วมาหาวันนี้คือ ทำไมทางโรงพยาบาลถึงไม่ยอมเปลี่ยนประวัติให้คุณลุงครับทั้งๆที่คุณหมอก็ยอมรับผิดแล้ว จบนะครับอันนี้ก็จบเรื่องเล่าของคุณลุงต่อมาผมก็เลยนำเอกสารมาดูครับปรากฏว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ การที่เราจะเปลี่ยนข้อมูลทางการแพทย์ตัวเองได้เนี่ย มันจะต้องมี มันจะต้องมีการแสดงหลักฐานนะครับ ว่าคุณหมอคนนี้วินิจฉัยผิดวินิจฉัยวันไหนอะไรยังไง แล้วคุณมีอะไรยังไงบ้าง ปรากฏว่าคุณลุงคนนี้แกไม่ยอมทำนะครับ แกพูดกับผมอยู่คำนึงว่า ก็มีเอกสารรับผิดแล้ว แล้วหมอเขาก็ยอมแล้ว มันก็ควรจะจบได้แล้ว แบบนี้มันกลั่นแกล้งกัน ก็คุยกันไม่รู้เรื่องนะครับ แต่แกก็จะมาหาผมอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆอยู่หลายครั้ง จนท้ายที่สุดแล้วนะครับ คนต่อไปที่โดนร้องเรียนก็คือตัวผมเองนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยคนเป็นอาสานะครับ ถ้าเกิดผมไม่ได้ไปเรียกรับผลประโยชน์ส่วนตัว หรือว่าทำร้ายร่างกายใครหรือด่าใครเนี่ย มันก็ไม่มีใครฟ้องกันนะครับ ก็มีคุณลุงคนแรกนะครับ ที่ที่ฟ้องอาสานะครับ แกก็ไปฟ้องอะไรกันก็ว่าไปนะครับ แต่ที่สุดเรื่องนี้ก็จบลงโดยที่ไม่มีอะไรนะครับ ซึ่งหลังจากที่ผมโดนคุณลุงแกไปฟ้องร้องไปร้องเรียนตามที่ต่างๆเนี่ย ผมก็เลยไม่พอใจแกยอมรับตอนแรกไม่พอใจแกนะครับ แล้วก็เลยอยากจะรู้ว่าไอ้คุณลุงเนี่ยเป็นไปเป็นมาอะไรยังไงนะครับ ถึงมาโผล่อยู่ตรงนี้ได้ก็เลยเผอิญรู้จักกับพี่อยู่คนหนึ่งนะครับ แกเป็นหัวหน้าชุมชนที่คุณลุงแกเนี่ยเคยอยู่ตามบัตรประชาชนนะครับ ตอนนั้นที่ผมมีข้อมูลก็คือตามบัตรประชาชน แกก็ไปสืบให้ปรากฏว่าจริงๆแล้วเนี่ยครับ เรื่องราวของคุณลุงคนเนี้ย ก่อนที่แกจะมาเป็นแบบนี้นะครับ แกมีงานมีการทำที่ดีนะครับ แล้วแกก็รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนเลยที่เป็นตำรวจ ปรากฏว่าวันหนึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตแกก็คือ แกโดนไล่ออกนะครับ จากงานไม่รู้ว่าด้วยสาเหตุอะไรนะครับ แล้วก็พอไล่ออกเครียดนะครับ แกก็เลยเริ่มเก็บสะสมสิ่งต่างๆไว้ในบ้าน มันอาจจะเป็นกลไกทางจิตวิทยาอย่างหนึ่งที่ต้องการความปลอดภัยให้ตัวเองครับ เก็บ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 มาเรื่อยๆจนในที่สุดแล้วนะครับ มันก็เริ่มส่งกลิ่นเหม็นนะครับ แล้วคนในบ้านก็ไม่อยู่กับแกหายออกไปเรื่อยๆนะครับ จนที่สุดเหลือแกอยู่คนเดียว คนในชุมชนก็ด้วยความหวังดีครับ อยากจะช่วยเหลือแกก็เลยไปติดต่อคุณหมอคนนี้นะครับ ที่เป็นคู่กรณีกัน เข้าไปกับทางหัวหน้าชุมชนขณะนั้นนะครับ ไปสอบถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น เป็นอะไรยังไง จนกระทั่งคุณหมอเนี่ยเขาก็เห็นแล้วว่าคุณลุงเนี่ยเป็นโรค เขาเรียกว่าเป็นจิตประสาทประเภทชอบเก็บของ แต่ผมจำชื่อทางการแพทย์ไม่ได้นะครับ เก็บของไว้ในบ้านเยอะแยะทำให้สกปรก ตอนแรกคุณลุงเขาก็ไม่ยอมเนาะ อืม แต่ในที่สุดคุณหมอก็จำเป็นนะครับ จะต้องเขียนวินิจฉัยแบบนี้เพื่อให้คุณลุงเขาได้ทานยา ซึ่งแน่นอนครับ การจ่ายยาออกไปคุณลุงเขาก็ไม่กินแน่นอนครับ อืม พอไม่กินอาการก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ทวงถามความยุติธรรมต่อไปเรื่อยๆนะ เพราะฉะนั้นนะครับ พอฟังเรื่องนี้ผมก็อยากจะบอกทุกคนนะครับ ว่าบางทีเราเห็นคนที่เขาสติไม่ดีหรือคนบ้าเนี่ย เออ อย่าพยายามรังเกียจเขานะครับ ถ้าเป็นไปได้นะ ลองนั่งคุยกับเขาก็ได้นะครับ มัน มันไม่ได้ยากหรอกนะครับ อืม เพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องถอดความคิดของคุณออกไปบางส่วน แล้วก็เปิดรับความคิดของเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่อยมาดูว่า เออ ตรงไหนที่มันพ้องหรือไม่พ้องกับความเป็นจริงยังไงครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมมากครับ ขอบคุณครับ